เมื่อนักการเมืองหนุ่มผู้ฉ้อฉลแถมยังไร้การศึกษา ได้ถูกตัดสินจำคุกจากคดีฉ้อโกง ในระหว่างรอการประกันตัวที่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ภรรยาของเขากลับมีแผนที่จะให้สามีของเขา ถูกขังอยู่ในเรือนจำต่อไป เพื่อที่เธอจะได้อยู่ในตำแหน่งมุขยมนตรีแทนสามีไปนานๆ ด้านชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตในคุกอย่างลำบาก จึงตัดสินใจใช้เวลาที่มีศึกษาหาความรู้ เพื่อต้องการจะเรียนให้จบ เพื่อใช้เป็นใบเบิกทางให้เขาได้รับการประกันตัว สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรา OnlyFuns และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Dasvi สองพันยี่สิบสอง สอบจากคุก เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ ชาวดาลี นักการเมืองหนุ่มหล่อวัยกลางคน เขากำลังเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปพบกับประชาชนที่สนับสนุนเขา พอวันนี้เป็นวันที่ศาลแขวงออกหมายเรียกมุขยมนตรีของคฤหัสถ์ประเทศ ชาวดาลีถูกสอบสวนในคดีทุจริตการว่าจ้างครู ใช้อำนาจโดยมิชอบ รับสินบนคอร์รัปชัน และโกง ตัวเขาเองไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านอะไรใดๆ เพราะถือว่าตัวเองมีอำนาจ และอยู่เหนือผู้คนโดยการใช้เงิน ในขณะที่เขากำลังนั่งรถไปศาล ทันดล เลขาใกล้วัยเกษียณของเขา ได้ยื่นโทรศัพท์ให้ชาวดาลีดู ตำรวจหญิงคนหนึ่งกำลังเอาเรื่องคนในพรรคของเขา ชาวดาลีเลยรีบสั่งย้ายเธอในที่สุด เมื่อชาวดาลีลงมาจากรถ และให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า ตัวเขามั่นอกมั่นใจในระบบศาลของอินเดีย และบอกว่าตัวเขานั้นบริสุทธิ์มาตลอด พอเขาพูดจบก็เดินเข้าไปในศาลทันที ชาวดาลีมั่นใจมากว่าต้องพ้นข้อหานี้แน่นอน แต่ศาลกลับพิพากษาให้เขาจำคุก เพราะเขาทำผิดกฎหมายหลายมาตรา ชาวดาลีหน้าถอดสีเมื่อคดีพลิก สิ่งที่เขาทำได้มีเพียงโทรไปหาบิมโม ภรรยาที่ซื่อสัตย์และปฏิบัติเขามาอย่างดีตลอด เขาได้บอกกับเธอว่า ต่อไปนี้เธอจะเป็นมุขยมนตรีคนต่อไป สิ้นเสียงจากการคุยกับสามี เธอหูผึ่งและรู้สึกว่าโลกนี้หยุดหมุนไป หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีงานฉลองเล็กๆในบ้านของเธอ เพื่อต้อนรับมุขยมนตรีคนใหม่ เธอรับดอกไม้มาอย่างงงๆ และรู้สึกทำตัวไม่ถูก ที่จะต้องมารับผิดชอบหน้าที่นี้แทนสามี แต่ก็ต้องเล่นตามบทบาทไปให้จบวัน ฝั่งของชาวดาลีที่นั่งรถห้องขังมาถึงคุก พร้อมกับประชาชนด้านนอกที่ส่งเสียงสนับสนุนเขา เขามีความหงุดหงิดใจที่จะต้องเดินลอดช่องประตูเข้าไป เลยสั่งให้ทันดลไปบอกผู้คุมให้เปิดประตูฝั่งผู้คุม เมื่อได้ยินดังนั้นเลยสั่งให้ลูกน้องเปิดประตู ชาวดาลีเดินลงมาพร้อมกับจับมือกับผู้คุม และรู้สึกเหมือนว่าผู้คุมจะดูตื่นเต้นมากที่ได้เจอดาวชาลี เพราะเขานั่นเองแหละที่เป็นคนเลื่อนตำแหน่งให้กับผู้คุม ในฝั่งของบิมโมที่กำลังแถลงการมุขยมนตรีคนใหม่ เธอไม่มั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการพูดในที่สาธารณะ และการอ่านคำแถลงการที่มีให้ในกระดาษ เธอพูดติดๆขัดๆจนทำให้คนฟังด้านล่างขำกันอย่างสนุกสนาน สุดท้ายแล้วความเขินอายนี้ทำให้เธอต้องเดินลงจากเวทีไป และต้องเดินกลับมาอีกรอบเพราะว่าลืมเซ็นลงนามการเป็นมุขยมนตรีด้านผู้คุมพาชาวดาลีไปที่ห้องพัก วี ไอ พี ในคุกและได้บอกถึงการใช้โทรศัพท์ที่แอบลักลอบเข้ามาเพื่อที่จะได้สั่งการได้จากด้านใน ชีวิตของนักการเมืองหนุ่มที่ติดคุกและดูจะมีความสุขเป็นอย่างมากเมื่อเขาลุกขึ้นมาเต้นรำแถมยังเต้นรำกันทั้งคุกในท่าเดียวกันอย่างเบิกบานเช้าวันต่อมาชาวดาลีได้ไปวิ่งรอบสวนและได้พบกับกันทีคนแคะหนุ่มวัยสามสิบกว่าๆที่โดนจับข้อหาขโมยจักรยานมากกว่า สี่พันห้าร้อยหกสิบห้า คันนอกจากนี้เขายังได้รู้จักกับเปรมหนุ่มวัยใกล้เคียงกันที่โดนจับในข้อหาลักผู้หญิงในวรรณะอื่นซึ่งเป็นวรรณะที่สูงกว่าเขาถูกใส่ร้ายเลยโดนจับชาวดาลีได้รู้จักหลายๆคนในคุกและได้สร้างอำนาจของตัวเองขึ้นมาเพราะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นๆในขณะที่ภรรยาของเขาต้องสวมหมวกเป็นมุขยมนตรีที่เธอไม่ได้มีความรู้แม้แต่น้อยทุกอย่างดูวุ่นวายและสับสนผิดกับสามีของเธออย่างสิ้นเชิงทุกอย่างดูจะจบลงเมื่อมีผู้หญิงที่ชื่อโจติมาประจำการที่นี่เธอเป็นผู้อำนวยการคนใหม่เธอเป็นคนเนี้ยบมีระเบียบและไม่สนว่าใครจะมาจากวรรณะไหนเพราะการอยู่ในคุกนั้นทุกคนเท่าเทียมกันและตอนนี้เธอได้แนะนำตัวกับผู้คุมและนักโทษทุกคนดูเหมือนว่าชาวดาลีจะไม่ชอบเธอสักเท่าไหร่ทั้งสองเปิดศึกกันนับตั้งแต่ตอนนั้นลามไปถึงตอนที่ชาวดาลีคว่ำถาดข้าวลงเพราะไม่ชอบอาหารที่นี่เป็นเหตุให้ผู้อำนวยการสาวต้องเดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็โดนสวนกลับด้วยคำพูดที่ว่าตัวเองนั้นมีตำแหน่งที่ใหญ่โตไม่มีใครกล้ามีปัญหาหรอกทำไมอย่างนั้นเธอจะถูกสั่งย้ายแต่โจติไม่ได้กลัวคำพูดนั้นแม้แต่น้อยเลยเธอสั่งให้ผู้คุมเอาแฟ้มประวัติของดาวชาลีมาและให้เขาเซ็นเอกสารบางอย่างชาวดาลีจับปากกาและเซ็นลายเซ็นลงไปในขณะเดียวกันโจติที่กำลังมองอยู่นั้นได้ถามเขาว่านี่คือลายเซ็นของคุณจริงๆหรอเพราะฉันเห็นมันในคำสั่งย้ายของฉันและยังได้ถามอีกว่าเขาเรียนจบอะไรมาชาวดาลีอ้ำอ้ำอึ้งๆก่อนตอบว่ามสองเธอหักหน้าเขาด้วยการถามผู้คุมว่ามีงานอะไรสำหรับคนที่จบมสองบ้างด้วยการยามศักดิ์ศรีขนาดนี้ชาวดาลีทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องยอมยอมเธอไปและเดินตามเธอไปที่โรงไม้อย่างว่าง่าย ทันดลและบิมโมเข้ามาเยี่ยมชาวดาลีในคุกเขาบอกให้บิมโมทำอะไรสักอย่างเพื่อย้ายโจติออกไปแต่ภรรยาของเขาก็ปฏิเสธและบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะการใช้ไม้แข็งไม่เหมาะสำหรับผู้หญิงเมื่อชาวดาลีได้ฟังขนาดนั้นเขาเลยปิ๊งไอเดียบางอย่างขึ้นมาและเริ่มทำมันทันทีเขาแกล้งป่วยทำเสียงโอดครวญไปตามร่างกายของเขาจนหมอบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรชาวดาลีเลยบอกให้หมอเลือกมาสักจุดเพราะเวลาโกรธแล้วเขาจะได้ร้องถูกทุกอย่างอยู่ในสายตาของโจติทั้งหมดเลยรู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ขนาดไหนสุดท้ายแล้วชาวดาลีก็ต้องกลับไปทำงานในโรงไม้เหมือนเดิมแต่เขาเพียงนั่งอยู่เฉยๆและคุยกับกันทีว่ากลุ่มคนที่เพิ่งเดินผ่านหน้าโรงไม้ทำไมถึงไม่ทำงานกันทีตอบว่าพวกเขาเป็นนักเรียนไปเรียนเพื่อที่จะสอบเลยถูกยกเว้นให้ไม่ต้องทำงานแต่ในขณะที่นั่งเพลินๆอยู่นั้นโจติก็ได้เดินเข้ามาทำให้ชาวดาลีสะดุ้งโหยงรีบลุกขึ้นมา และหยิบเก้าอี้ไม้ตรงพื้นมาทำงานอย่างทันที ส่วนผู้คุมตัวดีที่คอยอยู่ข้างชาวดาลีมาตลอด ก็แอบถ่ายรูปเขาตอนที่เขาทำงานลงทวิตเตอร์อย่างสนุกสนาน ทำให้ภาพของเขาหลุดว่อนโซเชียล เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก แม้แต่บิมโมภรรยาของเขายังนั่งขำก๊ากกับภาพที่เห็น ชาวดาลีที่รู้เรื่องนี้ทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก เลยรีบเอาโทรศัพท์ติดต่อกับน้องชาย เพื่อให้เขาประกันตัวอย่างเร็วที่สุด น้องชายของเขานั่งเครื่องบินลำเดียวกับผู้พิพากษา และขอติดสินบนเพื่อที่จะเร่งให้พี่ชายออกมาจากคุก แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล และผู้พิพากษายังย้ำอีกว่า ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก จะได้ไปอยู่กับพี่ชายในคุกแทน ข่าวได้ออกไปแล้วว่าชาวดาลีไม่ได้ถูกประกันตัวทำให้เขาต้องคิดหาแผนสำรองโดยการเข้าไปพบกับโจติอีกครั้ง เธอได้ถามเขาว่ามีแผนจะทำอย่างไร เขาตอบแค่ว่าต้องการแค่ใบประกาศนียบัตร ถึงโจติจะไม่ค่อยเชื่อในคำพูดของเขามากนัก แต่ก็อนุญาตให้เขาได้ไปเรียนโดยไม่ต้องมาทำงาน ชาวดาลีเข้าไปในห้องสมุด และพบกับบรรณารักษ์ที่มีความรู้ค่อนข้างมาก และได้แนะนำหนังสือในแผนกต่างๆ ชาวดาลีหยิบหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อจะมาอ่าน แต่พอรู้ตัวอีกทีเขาก็ถูกปลุกให้ตื่นจากโจติ และผู้คุมคนสนิทของเธอย้ำว่า ถ้าไม่เรียนเพื่อสอบ ก็ต้องกลับไปทำงานต่อเก้าอี้เหมือนเดิม และยังสั่งให้ผู้คุมจับตาดูเขาอยู่ตลอดเวลา ชาวดาลีนอนไม่หลับเลยหยิบหนังสือประวัติศาสตร์อินเดีย ที่เขาได้หยิบมาจากห้องสมุดมาอ่านเพื่อฆ่าเวลา และพบว่าตัวเขาเองอยู่ในประวัติศาสตร์ด้วย เขาอินถึงขนาดที่ตะโกนลั่นว่า ให้อังกฤษออกไปจากอินเดีย เขายังคงอ่านหนังสือเล่มนั้น และอยู่ในเรื่องราวนั้นตลอดเวลา จนผู้คุมบอกกับโจติว่า ชาวดาลีอาจจะบ้าไปแล้วก็ได้ เธอตอบเขาว่าไม่ได้บ้าหรอก เพียงแต่หาทางที่จะเข้าโรงพยาบาลก็เท่านั้นเอง บิมโมเข้ามาเยี่ยมสามีของเขาอีกครั้ง แล้วบอกว่าตอนนี้โรคซึมเศร้ากำลังมา โรคนี้สามารถหาข้ออ้างในการเข้าโรงพยาบาลดีๆได้ ทำไมไม่ลองดูล่ะ ชาวดาลีเริ่มเห็นแววความฉลาดของภรรยาขึ้นมา เขาเลยเอาแผนนี้มาใช้อีกครั้ง ชาวดาลีเข้าไปพบกับหมอสองคน เขาทำตัวให้ผิดปกติมากที่สุด ทำตัวเหมือนเป็นคนความจำสั้น และเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในสายตาของโจติ ที่มองจากกล้องวงจรปิด พอเห็นความเจ้าเล่ห์ของนักการเมืองคนนี้ เธอเลยเดินเข้าไปยั่วโมโหเรื่องการลงคะแนนเสียงของเขา เมื่อชาวดาลีรู้สึกว่าข้อมูลที่หญิงสาวพูดนั้นมันผิด เขาเลยแก้ต่างทั้งหมด รู้ตัวอีกทีเขาก็พลาดท่าให้กับเธอคนนี้อีกแล้ว ทั้งสองคนออกมาทะเลาะกันข้างนอกอีกรอบ รุนแรงถึงขั้นทำให้ชาวดาลีล้มไปกับพื้น โจติเองก็ตกใจเช่นกัน สรุปแล้วชาวดาลีหัวใจวาย แต่ก็ไม่เป็นอะไรมาก ภรรยาของเขารีบมาหาทันทีเมื่อได้ยินข่าว และดูจะไม่พอใจโจติที่รู้ว่าเธอ ซี พี อาร์ สามีเธอด้วยปาก ทั้งที่ไม่รู้ความจริงเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ส่วนชาวดาลีก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาจะต้องการเรียน เพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาทำได้ ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วเมือง เมื่อผู้คุมตัวดีอย่างสัตว์ปานคาบเรื่องไปบอกกับนักข่าว ชาวดาลีต้องเรียนเพื่ออาวุธมัธยม โดยได้บอกอีกว่าถ้าเขาสอบไม่ผ่าน ภรรยาของเขาจะได้เป็นมุขยมนตรีต่อไป บิมโมที่ฟังอยู่นั้นหูผึ่งทันที และวันต่อมา น้องชายและเลขาส่วนตัวของชาวดาลีก็มาหาที่คุก น้องชายโน้มน้าวให้พี่ชายสอบ เพราะกลัวว่าชื่อเสียงของตัวเขาเองจะป่นปี้ ชาวดาลีรู้สึกไม่พอใจเหมือนกัน เลยตบหน้าน้องชายไปหนึ่งที ชาวดาลีได้บอกว่าเขาใช้แผนโกหก โกง เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ สุดท้ายก็ต้องมาอยู่ในคุก และยังเสริมอีกว่า คนที่ไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็จะทำมันอีก ก่อนจะไล่เขาทั้งสองคนกลับไป จากนั้นชาวดาลีตรงไปหากันทีเพื่อให้เขาสอนเลขให้ กันทียอมสอนให้อย่างโดยดี เมื่อชาวดาลีบอกว่าจะเปิดโรงงานให้เขา กันทีสอนสมการคณิตให้กับชาวดาลี แต่ก็ดูเหมือนว่าในสายตาของเขามันช่างว่างเปล่าเหลือเกิน เขาไม่เข้าใจอะไรเลยต่างหาก กันทีเลยเปลี่ยนวิธีสอน โดยการให้เขาบอกว่ามีผู้แทนกี่คนที่เข้ามาสมัครในพรรค ซึ่งเขาตอบได้อย่างชัดเจน และยังสอนเรื่องความน่าจะเป็น โดยการเอาไพ่ออกมาหนึ่งสำรับ แล้วให้เขาลองทายว่าจะเป็นโพแดงหรือโพดำ หรือแหม่มคือเท่าไหร่ เขาคิดอยู่สักพักก็ตอบออกมา ชาวดาลีรู้สึกเก่งคณิตขึ้นมาทันที เลยขนานนามกันทีว่าเป็นพระเจ้าของเขา นอกจากนี้ กันทีพาเขาไปรู้จักกับคนอื่นๆ ที่จะสามารถช่วยติวเขาได้อีก และยังไปหาบรรณารักษ์เพื่อให้เขาสอนการใช้คำให้ถูกต้อง แถมยังกลับมาในห้องก็ยังอ่านหนังสือไม่เลิก ไม่ว่าจะทำอะไร เขาก็พกหนังสือติดตัวไปอ่านด้วยเสมอ ซึ่งโจติก็มองเขาอยู่ตลอดเวลา ตัดมาที่บิมโม เธอกำลังแจกของให้กับประชาชนอยู่ เพื่อขยายอำนาจให้มากขึ้น ด้านชาวดาลีวางหนังสือลงก่อนจะรู้สึกว่า ตัวเองเห็นตัวอักษรฮินดูอยู่ท่ามกลางอากาศ เขารู้สึกแปลกใจ จึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อนๆในคุก เพื่อนของเขาเลยแนะนำว่าให้ไปหาเปรม เพราะเขารู้จักภาษาฮินดีดีที่สุด ตัดภาพมาที่เปรม เขากำลังจะได้ออกจากคุก แต่เขาก็บอกว่าไม่อยากออกไป เพราะถ้าออกไปข้างนอกเมื่อไหร่เขาจะต้องโดนฆ่าแน่นอน ทำให้งานนี้โจติถึงไปขอร้องให้ชาดาลี ใช้เส้นสายให้เปรมและหญิงสาวที่เขารักได้แต่งงานกัน พอวันต่อมาก็ได้เกิดงานแต่งงานขึ้นในคุกจริงๆ โดยมีชาวดาลีเป็นเจ้าพ่องาน ในระหว่างนั้น ชาวดาลีและโจติได้คุยกัน เธอชมว่าตั้งแต่เขาสนใจเรื่องการศึกษาขึ้นมา ก็ทำให้เขาดูจะเปลี่ยนไป แต่ชาวดาลีกลับตอบกวนๆว่า เสือยังไงก็ไม่มีวันทิ้งลายเด็ดขาด ก่อนจะเดินจากเธอไป ต่อมาบิมโมเข้ามาเยี่ยมสามีและได้ถามว่าการเตรียมตัวสอบนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ชาวดาลีตอบว่าเขาอ่อนวิทยาศาสตร์ และไม่ค่อยเก่งภาษาฮินดี เธอสวนกลับมาว่าเขาไม่เก่งภาษาฮินดีจริงๆ ไม่งั้นคงไม่ใช้เส้นขีด แทนลายเซ็นหรอก แล้วก็ขำออกมาก่อนจะโดนขัดจังหวะ เมื่อโจติเดินเข้ามาเพื่อบอกว่าพวกเขาหมดเวลาเยี่ยมแล้ว ชาวดาลีนอนไม่หลับ เมื่อเขายังเห็นภาพหลอนตัวอักษรฮินดีลอยอยู่ท่ามกลางอากาศ พอรุ่งเช้าเขาจึงไปหาโจติทันที ทั้งสองได้คุยกันอยู่สักพัก จนโจติเห็นความตั้งใจของเขา เลยสอนเทคนิคการจดจำตัวอักษรฮินดีว่าต้องทำอย่างไร โดยเป็นการจำจากภาพ และหลังจากนั้นสองคนก็ตัวติดกันมากขึ้น ชาวดาลีพยายามอย่างมาก พกหนังสือไปทุกๆที่ แม้จะกินข้าวอยู่ก็ตาม วันต่อมาเขาบังคับให้โจติโทรหาภรรยาของเขาและได้ถามว่าทำไมถึงประกันตัวคนที่สอนวิทยาศาสตร์ออกไป สุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบที่พึงพอใจนัก และเธอก็ได้ตัดสายไป เพราะบิมโมมาทำคะแนนเสียงที่ต่างจังหวัดนี่เอง เธอต้องการให้ประชาชนเลือกเธออยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอได้ฟังข่าวจากโทรทัศน์ว่า คดีฉ้อโกงที่ทำให้สามีเธอติดคุกนั้น สาเหตุมาจากเลขาที่อยู่ข้างกาย ซึ่งก็คือทันดลนั่นเอง เธอมองไปที่ชายแก่ที่กำลังโกยขี้วัวอยู่ เขาเพียงแค่ยกมือขึ้นมาถูไถ เพื่อขอโอกาสแก้ตัวจากนายหญิงของเขาอีกครั้ง และแล้วข่าวร้ายก็มาถึงชาวดาลี เมื่อมีคนบอกว่าเขาต้องสอบวิชาภาษาฮินดีเป็นวิชาแรก เขาถึงขั้นเครียดจนเป็นไข้ โจติเมื่อได้ยินดังนั้น เลยพาหมอเข้าไปในห้องของเขา และตรวจดูอาการพร้อมกับทั้งบอกว่า เขาสามารถทำได้แน่นอน เมื่อวันสอบมาถึง โจติได้เอาโยเกิร์ตผสมน้ำตาลให้เขากิน ชาวดาลีก้มหัวให้เธอครั้งหนึ่งแล้วบอกว่า ใครก็ตามที่สอนเรา คนนั้นคือครู สายตาของโจติที่มองเขาด้วยความปลาบปลื้มใจ เมื่อสอบเสร็จ ชาวดาลีก็ได้ยินนักข่าวพูดถึงเขาว่าทำวิชาภาษาฮินดีไม่ค่อยดี แต่โจติปลอบว่ามันเป็นกลยุทธ์ของฝ่ายค้าน ทำให้เขาเสื่อมเสียกำลังใจ กระดาษคำตอบถูกปิดผนึกไม่มีใครรู้ว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่ ถึงอย่างไงชาวดาลีเองก็ไม่ยอมท้อถอย เขายังคงอ่านหนังสือในวิชาต่างๆต่อไป โดยมีครูโจติคอยสอนอยู่ไม่ห่าง รวมถึงกันทีที่มาติวเลขให้เขาอีกครั้ง การสอบครั้งต่อไปเริ่มขึ้น ผู้คุมสอบได้กำชับให้เขาอ่านคำถามดีๆ เขาจึงฉุนคิดและรู้ว่าเขาไม่รอบคอบอีกแล้ว ในฝั่งของบิมโมที่ได้ฟังข่าวจากโทรทัศน์ว่าสามีเธอจะได้ประกันตัว แต่ยังไม่สามารถออกมาได้เพราะติดสอบในวิชาสุดท้าย เธอรีบปิดข่าวนั้นทันที ท่านดนบอกว่าถ้าเขาสอบได้ บิมโมจะต้องลงจากตำแหน่ง แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้เธอจะไม่ยอม เลยเรียกประชุมพรรคเพื่อยึดครองตำแหน่งนี้ต่อไป ในขณะที่โจติเดินมาส่งชาวดาลีที่หน้าประตู เขาก็พบว่ามีแต่น้องชายที่มาต้อนรับเขาแต่เพียงผู้เดียว ชาวดาลีรีบไปที่สภา ในขณะที่บิมโมกำลังประชุมอยู่ ชาวดาลีได้ปะทะกันในฐานะมุขยมนตรีคนใหม่และคนเก่า เขาได้เสนอให้ยุบสภา และกลับมาเลือกตั้งกันใหม่ บิมโมเลยบอกให้เขาถามความคิดเห็นของสมาชิกในพรรคเอา แต่กลับไม่มีเสียงตอบกลับมาเลยสักคน ชาวดาลีจึงนัดรวมพวกคนเก่าๆที่เขารู้จัก เพื่อที่จะถามว่าพวกเขาจะสนับสนุนเขาไหมแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกันสักเท่าไหร่ จนเดินทางไปหาคนสุดท้าย เขาได้จับมือชาวดาลีและตอบรับว่า เขาจะสนับสนุนเขาอย่างแน่นอน ในขณะที่ชาวดาลีได้ขึ้นปราศรัยนั้น เขาได้กล่าวว่าการศึกษานั้นเป็นประตูสู่โลกกว้าง การศึกษาช่วยเราตอบคำถามพระเจ้า เราต้องเรียนรู้ในการหาคำตอบ การคิด การแก้ปัญหา แล้วยังบอกอีกด้วยว่าจะจัดเรียนฟรีให้กับลูกหลานทุกคนที่ได้เลือกเขา ผลการเลือกตั้งยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ชาวดาลีได้ฟังจากข่าวว่าบิมโมคะแนนนำเขาอยู่มาก แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร ชาวดาลีรีบตรงไปที่คุกเพื่อดูผลสอบของเขา สายตาเข้มขมวดไปตามรายชื่อลงไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆน้ำตาของเขาก็เอ่อล้นออกมา พอเขาทำได้สำเร็จแล้ว โจติที่ยืนดูอยู่ก็พอยิ้มยินดีให้กับเขาไปด้วย ชาวดาลีได้ยื่นบางอย่างให้กับเธอก่อนเดินจากไป ข้างในนั้นเป็นภาษาฮินดีที่แปลว่าขอบคุณ ข่าวได้แพร่สะพัดออกไปทั่วว่าชาวดาลีได้สอบผ่านแล้ว และดูเหมือนคะแนนเสียงจะเปลี่ยนฝั่ง ชาวดาลีกลับมาหาบิมโมที่บ้านอีกครั้ง ทั้งสองปรับความเข้าใจกันเหมือนเดิม ว่าการเมืองนั้นไม่สำคัญเท่ากับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทั้งนี้ชาวดาลีชนะเลือกตั้งอีกครั้ง และยกตำแหน่งมุขยมนตรีให้กับคนที่เข้ามาสนับสนุนเขา ส่วนชาวดาลีจะปฏิบัติหน้าที่อันซื่อสัตย์ในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ แห่งรัฐหรือประเทศต่อไป แล้วหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างล่ะครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ